ครับสวัสดีครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 15เนาะครับ มีนาคมพศ 2568 ครับช่วงค่ำๆแลงๆประมาณ3ทุ่มกว่านะครับก็มีครับแม่ครูเนาะครับพร้อมกับหนุยาลูกศิษย์ครับพร้อมกับอาจารย์สมจิตบัวทองครับ ปูให้แม่ครูพร้อมกับอาจารย์สมจิตนะครับไปจุดธูปนะครับ19 ดอกนะครับพร้อมกับ แต่งขัน19นะครับให้อาจารย์สมจิตนะครับจุด19ให้แม่ครู่จุด19ดอกนะครับเนาะ ครับผมแล้วก็ ให้ลูกศิษย์ลูกหาครับไปจุดธูปขอพรนะครับ องค์เจ้าญาอยู่ด้านในนะครับคนละ19ดอกคือกันนะครับ ช่วงนี้นะครับอาจารย์สมจิตกับแม่ครู่กำลังจุดธูปคารวะนะครับ บอกกล่าวนะครับองค์ปู่นาโคนะครับ ที่กำลังสร้างนะครับสร้างก็สร้างได้หลายเติบพอสมควรแล้วครับ เพราะว่าพระอาจารย์นะครับที่ทางวัดครับก็สร้างเฮ็ดโครงสร้างครับองค์ใหญ่นะครับเป็นปู่นาโคองค์ใหญ่นะครับหรือว่าเป็นปู่ใหญ่ นะครับอยู่วัด ศาสนุบลวรารามนะครับ แม่ครู่กับอาจารย์สมจิตกำลังจุดธูปนะครับอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานนะครับช่วงนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มนะครับหลังจาก พระทางวัดนะครับเพิ่นทำวัดเสร็จแล้วนะครับเพิ่นเสร็จประมาณ3 ทุ่มนะครับ ครับแม่ครู่ก็ นำพาลูกศิษย์นะครับไปจุดธูป อยู่กับองค์ปู่นาโคนะครับที่กำลังสร้างอยู่อันนี้เป็นอยู่ด้านใน ครับตั้งจิตภาวนานะครับธูปเป็นธูปที่ ปู่ตานะครับหยิบ เลือกให้อยู่ทางหอนะครับให้มาจุดมือนี้ครับมือนี้เป็นมือสันวันดีแอดยิมว่าครับ19นี่ก็มีความหมายเพราะว่าให้แม่คู่จุด19ดอกขัน19ให้อาจารย์สมจิตนะครับจุด19ดอก แต่งขัน19คือกันนะครับเนาะเอามาลุ้นไปน้ำกัน1916เฮาก็อย่าลืมนะครับ1916หรือว่า79ที่แม่คู่เพิ่นฝันนะครับเพิ่นฝันครับเพิ่นฝันว่า นะครับ มีคนมากระซิบบอกวางสิละว่าเลขออก79นะครับเฮาก็พิจารณาเอานะครับเฮาก็มาลุ้นกันนะแม่ครู่ ครับก็ จุดธูปเสียงไทายแล้วนะครับจุดธูปเสียงไทายแล้วก็อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวองค์ปู่นาโคนะครับเนาะว่า ขอเบิกนะครับเบิกบุญเบิกสิเพราะว่าก็ ต้องใช้เงินตัวนี้นะครับมาได้โชคได้มาแล้วนะครับก็นำเงินตัวนี้ละสิได้มาเฮ็ดมาสร้างครับผม สาธุสาธุไปนำกันแอดยิมก็ เอากระคุทรายนะครับไปเอากระคุทรายครับมาให้อาจารย์สมจิตเนาะครับ ครับตั้งธูปเพื่อ FC สิได้เห็นชัดเจน หลังจากเลขธูปออกมา3ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวแอดยิมก็สิ ไปถ่ายนะครับไปถ่ายครับถ่ายรูป ลงบ่ว่าจะเป็นคลิปเลี้ยวนะครับคลิปเลี้ยวหรือว่าเพจส่วนตัวนะครับเนาะเป็นเพจ ของแอดยิมของแตงโมนะครับเนาะ ครับผม มาลุ้นนำกันครับอาจารย์สมจิตก็นั่งลุ้นมาตัวใดเนาะครับตัวแรกนะครับตัวแรกมาแล้ว ครับเป็นเลข4นะครับตัวแรกมาแล้วเป็นเลข4นะครับเอากับมาลุ้นตัวที่2นำกันนะครับว่าตัวที่2สิเป็นเลขใดนะครับเนาะครับปูนาโคครับสิประทานโชคให้ลูกให้หลานครับ3ตัวตรงๆบองวดวันที่16นะครับมีนาคมพ.ศ. 2568ครับตัวแรกเป็นเลข4ครับอย่างชัดเจนอย่างงามนะครับเนาะครับผม ครับกับแม่ครู่กับอาจารย์สมจิตนะครับเฮ็ดไปกับเพื่อ FC นะครับ อยู่ ต่างประเทศแน่อยู่ต่างจังหวัดแน่ครับบางท่านก็ร่วมบุญกันมานะครับหลายปีครับประมาณจะเป็น8 ปี 7 ปี 8 ปี 9 ปีแล้วละนะครับแต่ว่าบ่มีโอกาสนะครับได้มาสักการะกราบไหว้ครับองค์ปู่ชีพขาวจักเทือนะครับมีแต่ตั้งจิตอธิษฐานเห็นแต่อยู่ได้ทั้งช่อง YouTube นะครับเนาะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC นะครับทุกๆท่านนะครับที่ลงคลิปได้ไป นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าครับช่วงนี้นะครับปู่เฮาเพิ่นบ่ค่อย ให้ถ่ายคลิปนะครับนอกจากปู่เพิ่นสิอนุญาตนะครับถึงสิถ่ายคลิปได้นะครับก็แต่ว่าแอดยิมแอดแตงโมนะครับกับแม่ครู่ก็มาสรุปให้คือเก่านะครับเนาะครับสรุปคำเว้าของปู่ให้แนวทางมาหรือว่าตัวเลขมาครับก็มานำเสนอ FC คือเก่านะครับ ครับแม่ครู่ก็นบพนมมือนะครับกับอาจารย์สมจิตนะครับอากาศร้อนเด้ครับพัดลมก็บ่มีนะครับ ร้อนเอาเพราะว่าช่วงนี้มันฤดูร้อนนะครับเพราะว่าสิเข้าเดือน5สงกรานต์แล้ว นะครับเนาะเฮาก็มาลุ้นไปนำกันตั้งจิตภาวนาซอยแม่ครู่นะครับกับอาจารย์สมจิตพร้อมกับทีมงานครับไปนั่งตั้งจิตภาวนาอยู่ด้านในนะครับด้านขององค์เจ้าย่านะครับอันนี้เป็นองค์ปู่ใหญ่นะครับอยู่คนละเขตนะครับอันนี้เป็นกำลังสร้างนะครับกำลังสร้างองค์ปู่นาโคครับผม ก็สร้างได้ไปประมาณ 30% แล้วล่ะครับเพราะว่าพระอาจารย์ดวงดีเพิ่นก็ครับเฮ็ดโครงสร้างไว้ก็อย่างสวยงามครับ ครับผม อันนี้อยู่ด้านในนะครับด้านใน ถือว่าเป็นในถ้ำก็ได้นะครับเพราะว่าจะเป็นองค์ปูนาโคเกี่ยวนะครับครับองค์ใหญ่นะครับเนาะก็รอติดตามไปเรื่อย ครับก็ดีใจนะครับที่ เพราะว่าปู่เสสร้างอันใดนะครับแม่ครูหอมหวนกับผ้าสร้างสำเร็จทุกอย่างนะครับก็คอยเฮ็ดคอยทำคอยสร้างไปนะครับ ครับก็ขอ FC ทุกท่านครับได้เห็นเลขธูปมื้อนี้แล้วครับก็สุขๆมันๆก็อย่าลืม ครับตัวเลขนะครับตัวเลขที่แม่ครูไปหยิบปิงปองนะครับหรือว่าหยิบด้วยอยู่บ้านคุณแม่ฮันนี่ นะครับแม่ฮันนี่ศรีสารครับมือไปถวายนะครับ ครับมือไปถวายนะครับอยู่ ครับ ถวายหมอลำแก้บนนะครับมือวันที่14ที่ผ่านมานะครับ ปูตากกระซิบแม่ครูครับหลังหยิบปิงปองแล้วแล้วก็เลขปิงปองที่อาจารย์สมจิตหยิบได้ก็คือ6006นะครับสำหรับแม่ครูหยิบได้857หรือแบบ875นี่แหละครับผมประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับปูกระซิบโค้งสุดท้ายอยู่ศาลแม่ฮันนี่ออกปากก็คือ6996นะครับเอากับพิจารณาเอานะครับ และก็แอดยิมนะครับไป กลับจากศรีสะเกษแล้วครับก็กลับมา บุญบ้าน วันเกิดของหลานป๋าบุญมากหรือว่าแม่ประไพนะครับก็แอดยิมก็ไปแต่งพระเขาพระนามให้ถวายปู ปูตาเฮาครับความปูพุ่มอยู่บ้านพ่อบุญมากนะครับก็เฮ็ดซอยจุเฮ็ดร้อยซอยจุเฮ็ดกับเขาวให้ปูถวายปูนะครับพร้อมกับเครื่องดื่มนะครับ ปูก็แอดยิมก็ได้เขียนจุดธูปขอโชคกับ องค์เจ้าที่นะครับองค์พุ่มแล้วก็องค์ปู่ตานะครับ เลขธูปอยู่บ้านคุณพ่อบุญมากครับมือหมอลำนะครับนอกก็คือ110แต่ว่าครับ ครับไปออกตำเล่าครับของมือนั่นนะครับถึง77ถึง11นะครับเนาะFC ก็ได้ครับกันสนั่นหวั่นไหวนะครับครับก็ดีใจนำครับเอามาลุ้นนำกันครับตัวที่2มาแล้วครับตัวที่2นะครับเนาะตัวที่2ครับเป็นเลข2นะครับเด้อตัวที่2เป็นเลข2ครับผม มาแต่2ตัวครับมันก็ ไม่ซาจักหน่อยเพราะว่ามันมีอากาศล่มเข่าล่มประพันเนาะครับเนาะครับมันก็ไม่ซาจักหน่อย ครับผม สำหรับตัวเลขคำนวณนะครับคำนวณของแม่ครูนะครับงวดวันที่16 สิงหา มีนาคมนะครับ16มีนาคมครับมา7กับมา2นะครับมา7กับมา2นะครับเด้อ ของเสี่ยจวนมา1กับมา3สำหรับจับคู่ของเสี่ยจวนก็คือ19 15 16นะครับ สำหรับของแม่ครูนะครับที่เพิ่นฝัน คือว่าฝันก็ได้ครับฝันว่า มีผู้เฒ่ามาบอกนี่แหละครับก็คือ7997นะครับ สำหรับ ไปผาป่ามื้อนี้นะครับก่อนผาป่าช่วงเช้าโอแม่นผาป่าแล้วครับไปร่ำถวายครับองค์ปู่เวสสุวรรณครับหรือว่าองค์ ปู่พญานาคเนาะครับหรือว่าองค์ปู่ลีครับอยู่วัดป่า วัดบ้านมืดนะครับ หรือว่าวัดภูเททองนะครับแม่ครู่ไปจุดธูปคารวะปู่ลีเนาะครับอยู่หอปู่ลีครับปู่ลีกระซิบ ปู่ลีอยากฟังลำว่าซั่นว่าอยากเบิ่งหมอลำแม่ครู่ว่าคันอยากเบิ่งหมอลำให้โชคให้โชคแม่ครู่ตัวซั่นว่างวดนี้ครับปู่ลีกระซิบ19โอ้99นะครับ99 99แล้วครับคือ99นะครับเนาะเป็นเบิ้ลFC ก็มาลุ้นกัน ปูรี่ก็เคยบอกแม่นดีครับปูรี่ก็ได้มาลุ้นตัวที่3นั่นครับใส่เวลาโดนเติบนะครับเนาะ ตัวที่2ได้แล้วก็คือ เลข2มานะครับ42มาแล้วตรงกับทะเบียนรถของอาจารย์สมจิตพอดีดีครับเด้อทะเบียนของอาจารย์สมจิตมี เปไอครับมี4กับ2นี่แหละครับผม ครับตัวที่ 3ตัวใดก็แตงโม
5842 5842
ครับทะเบียนรถของอาจารย์สมจิตก็คือ5842นะครับสีมาตรงกันบ่มาลุ้นเบิ่ง4กับ2มาแล้วนะครับ ครับผม สำหรับแอดยิมนะครับแอดยิมงวดนี้มักตัวใดนะครับมักตัวใดนะครับแอดยิมก็มัก16 19นะครับแล้วก็17นะครับที่ปูให้ต่อตั้งแต่ต้นงวดนะครับปูบอกว่างวดนี้ เก็ตมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นว่าเฮาก็มาลุ้นนำกัน เก็ตมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะแล้วก็ปูให้ คุณแม่
น้องใหม่
น้องไม้เมืองชุมแพ19นะครับแต่ว่า ให้แม่คู่หอมหวนไปหยิบรางวัลเลขท้าย2ตัวครับก็คือ16 16นะครับเด้อตั้งแต่มือต่องวดครับผมแอดยิมก็ได้เว้าคลิปดูอยู่นะครับให้ FC นะครับเฮาก็เป็นจัง FC มาบางท่านปูให้17ครับคล้ายๆกันเป็นตัวเก้าตัวเดียวคือเก้า17 19 16คือ7 9จังซี่เนาะครับแล้ว ครับเฮาก็พิจารณาเอาครับแต่ว่าปูกับแม่ครู่กับว่าปูบอกว่ามีเบิ่นขาหนึ่งว่าซั่นว่าเฮาก็มาลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะครับว่างวดนี้จะมาเบิ่นบ่ครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆมาลุ้นเลขธูปนำกันว่าตัวที่3สิเป็นตัวใดตัวแรกก็คือ4ตัวที่2คือ2นะครับเนาะตัวที่3สิเป็นตัวใดครับมาลุ้นไปนำกันครับอาจารย์สมจิตกำลังลุ้นเด้ตัวที่3ครับผมบอกว่าจะได้ของดีต้องใจเย็นๆมาสั่นฮ้อนก็อดเอานะครับ ครับผม ครับอันนี้เป็นด้านในนะครับด้านในครับมันจะเป็นคล้ายๆถ้ำนะครับที่ ทางพระอาจารย์เพิ่นออกแบบมานะครับ เป็นมีประตูเขาอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีองค์ปูนาโคเกี่ยวรอบแล้วก็ไป ครับเป็นนาคปกอยู่ข้างบนนะครับสูงครับสูงใหญ่พร้อมนะครับเนาะก็รอติดตามไปเรื่อยๆเฮาก็สาธุสาธุให้ได้เฮ็ดได้สร้างนำกันนะครับ ครับช่วงนี้ก็3 ทุ่มกว่าๆครับ3 ทุ่มกว่าๆนะครับเนาะครับก็รอ ตัวเลขธูปเสี่ยงทายว่าสีมา3ตัวสีมาตัวใดนะครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆครับผมแม่ครู่ก็ซองอาจารย์สมจิตก็เบิ้งครับผมมาแล้วว่าซั่นว่า4กับ2มาแล้วตัวที่3สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ ครับผม ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามานะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง ครับผมบ่ว่าแอดแตงโมแอดยิมแอดไอจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่านะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับมาลุ้นครับตัวที่3ครับมามันก็ ไม่ซาจักหน่อยครับเพราะว่าอากาศบ่ถ่ายเทนะครับเนาะ ครับมาแม่ครู่ซองเมืองแล้ว ครับเห็นตัวหัวว่าสันว่า เห็นตัวหัวกลมๆเป็นตัวใดเนาะตัวที่3ครับผม มื้อนี้ครับปูตาปูให้ใส่ชุดขาวนะครับให้ห่มขาวครับกับ มีลูกศิษย์ลูกหาบางส่วนนะครับ ไปนั่งสมาธิอยู่ด้านในครับมาแล้วครับตัวที่3นะครับตัวที่3เป็นเลข8ครับ428นะครับเนาะตัวที่3ครับเป็น428เลยครับเด้อ ครับ ตัวที่1 4ตัวที่2มา2ตัวที่3นะครับเป็นเลข4ของแตงโมกับทายชัดเจนนะครับของแอนยิมกับทายชัดเจนนะครับเนาะ428ครับมักกะตามกันบ่มักกะพานนะครับการจุดธูปเสี่ยงทายมันก็มีเขามีหลุดนะครับคันมันผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อครับเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานซอยกันครับ ตามสำหรับตัวเลขที่แม่ครู่เพิ่นมักเนาะครับเนาะเพิ่นมักอยู่ในใจแล้วเพิ่นก็ฝันพร้อมครับเพิ่นมัก9779ว่าซั่นว่าครับผมสำหรับเพิ่นไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้มี19 17 79นะครับ70ครับที่เพิ่นไปหยิบไว้ ครับ FC คันสิไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ตัวเดียวกับแม่ครู่ครับกับนี่ที่แอดยิมบอกไปนะครับเนาะครับผมโชคๆมันๆลำๆรวยๆเลยครับเด้อคิดเงินให้ได้เงิน